รัฐบาลปะทะ กองทัพ ปมร้อนชายแดน พร้อมปมครอบครัว ชินวัตร สนิท ฮุนเซน รัฐบาลปะทะ กองทัพ ปมร้อนชายแดน นายกอิ๊งค์ ยันเดินหน้ารักษาอธิปไตย แจงปมครอบครัวสนิท ฮุนเซน ข่าวเด่นวันนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานียังคงเป็นประเด็นร้อนที่จับตา ล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ออกมายืนยันจุดยืนของรัฐบาลในการรักษาอธิปไตยของชาติและพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น พร้อมทั้งแจงปมถูกวิจารณ์เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวกับฮุนเซน ผู้นำกัมพูชา รายงานข่าวระบุว่าหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ครม.นายกอิ๊งค์ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเป็นหนึ่งเดียวกันของคนไทยทุกคนในสถานการณ์ปัญหาชายแดน โดยชี้ว่านี่ไม่ใช่ประเด็นการเมืองภายในประเทศ แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกัน ทุกๆสื่อต้องขอให้มีการเข้าช่วยเหลือกันในเรื่องดังกล่าวนี้ เพราะสื่อมีอิทธิพลทางความคิดต่อคนกลุ่มมาก หรือคนกลุ่มน้อยจำเป็นต้องสื่อสารกับคนทุกคนให้เข้าใจถูกต้องว่าเมื่อมีปัญหาระหว่างประเทศคนไทยต้องสามัคคีกันถึงจะมีแรงในการต่อสู้พูดคุยเจรจาต้องใช้ความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อสนับสนุนซึ่งกันและกัน นายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำ สันติวิธีนำหน้าแต่พร้อมรับมือทุกรูปแบบ นายกอิ๊งกล่าวต่อไปว่ารัฐบาลมุ่งมั่นที่จะรักษาอธิปไตยของประเทศไทยและจะดำเนินการด้วยสันติวิธีเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะและการเสียเลือดเสียเนื้อแต่ก็ยืนยันว่าเครื่องมือและอุปกรณ์มีความพร้อมที่จะรับมือหากสถานการณ์รุนแรงขึ้น นายกรัฐมนตรีสั่งการให้กระทรวงกลาโหมกองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเป็นเอกภาพขอยืนยันว่ารัฐบาลมุ่งมั่นในการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยให้ถึงที่สุดและจะใช้มาตรการต่างๆในการคลี่คลายสถานการณ์ตามกรอบกฎหมายและข้อตกลงกับประเทศกัมพูชาตาม MOU 43 อย่างสันติเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียและความเสียหายโดยไม่จำเป็นนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยถึงข้อสั่งการ และที่สำคัญ นายกอิ๊งค์ยังเผยข่าวดี นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงาน นอกจากนี้ยังมีกำหนดการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ไทยกัมพูชาในวันที่ 14 มิถุนายน 2568 โดยกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพ ฮุนเซน เพื่อนของทุกคน นายกอิ๊งค์แจ้งสัมพันธ์ส่วนตัว ในประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าตระกูลชินวัตรสนิทกับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา นายกอิ๊งค์ได้ชี้แจงว่าความสัมพันธ์ในระดับของผู้นำถือว่าเป็นมิตรกัน ส่วนตัวคิดว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายที่จะมีเพื่อนทุกคนมีเพื่อนได้ และยืนยันว่ารัฐบาลได้มีการพูดคุยด้านการค้ากับกัมพูชารวมถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างต่อเนื่อง นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงข้อเสนอแนะจากนักวิชาการที่ให้รัฐบาลปรับยุทธศาสตร์เชิงรุกหรือปิดด่านชายแดนเพื่อตอบโต้ว่าเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนและได้ปรึกษากับฝ่ายทหารตลอด งานนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าผลการประชุม JBC จะนำมาซึ่งทางออกที่ยั่งยืนสำหรับปัญหาชายแดนหรือไม่